Hellcat.
ก็สวัสดีผู้ชมทางช่อง Kpump Channel ครับผม พบกันอีกแล้ว กับ ใบงาน ที่ศูนย์สาม ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ ใบงานที่ศูนย์สาม อ่านเขียนแผนภูมิแท่ง อ่านแผนภูมิแท่งและตอบคำถามต่อไปนี้ เขาก็จะมีแผนภูมิแท่งมาให้นะครับ แคลอรี่ในพืช หนึ่งร้อย กรัมนะครับก็จะมีพืชมาให้ หนึ่งคือกะหล่ำ สอง กุ้ยช่าย สาม ขจรดอกแคหัวปลี อันนี้คือชนิดของพืช คือแนวนอน ส่วนแนวตั้งคือแคลอรี่ครับ ในพืชหนึ่งร้อยกรัมนะครับ มาตอบคำถามกันเลยครับ พืชชนิดใดให้แคลอรี่มากที่สุด ก็คือดอกขจรครับ ก็ตอบไปครับ ดอกขจร ข้อสองครับ พืชชนิดใดให้แคลอรี่น้อยที่สุดก็คือดอกกุ้ยช่ายครับ ข้อสามครับ เรียงลำดับ พืชที่ให้แคลอรี่น้อยที่สุดไปหามากที่สุด น้อยสุดก็คือหนึ่งครับ สามสิบสอง ตัวนี้ก็ สามสี่ห้า ดอกกุ้ยช่าย สอง กะหล่ำดอก สาม หัวปลี สี่ ดอกแค ห้า ดอกขจรครับ มาดูข้อที่สี่ครับ ดอกแคมีปริมาณแคลอรี่น้อยกว่าดอกขจรเท่าไหร่ ดอกแค สี่สิบสี่ ดอกขจร เจ็ดสิบสอง ก็ลบครับ เจ็ดสิบสอง ลบสี่สิบสี่ เหลือแปด ยี่สิบแปดครับ น้อยกว่า ยี่สิบแปด แคลอรี่ มาดูข้อสุดท้ายครับ ดอกกุ้ยช่าย ดอกขจร ดอกแค อย่างละร้อยกรัมมีปริมาณแคลอรี่รวมกันเท่าไหร่ ดอกกุ้ยช่าย ยี่สิบแปด ขจร เจ็ดสิบสอง
ข้อยสิหุงข้าว
ดอกแค สี่สิบสี่ ตัวนี้รวมกันได้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบสี่ เรียบร้อยครับ มาดูใบงานต่อไปครับ ใบงานต่อไปเป็นใบงานที่ศูนย์สี่นะครับผม ตอนนี้เขาให้เขียนแผนภูมิแท่งครับ จะมีตารางมาให้นะครับผม นักเรียนที่ชอบเรียนวิชาต่างๆ มีทั้งหมดแปดวิชาครับ อ่ะ เรามาเริ่มทำเลยนะครับ เขาให้สร้างเป็นแรก แล้วก็จะมีแนวตั้งครับ นี่ครับ แนวตั้งกับแนวนอน แนวตั้งนี่จะเป็นจำนวนนักเรียนครับ เป็นคนนะครับ อันนี้แนวนอนจะเป็นรายวิชา โอเคครับ ทีนี้ มันน้อยสุดก็คือห้า มันเพิ่มขึ้นทีละห้าหรือสิบนะครับผม สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า ศูนย์ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบครับ โอเค เอาถึงสามสิบพอนะครับ รายวิชาจะเป็นตัวย่อนะครับ คอนี่คณิตครับ คอ ไทยก็ภาษาไทยครับ ภาษาต่างประเทศนี้จะเป็นอิงนะครับ E วิทย์ก็จะเป็นวครับ สังคมศึกษาก็จะเป็นส สุขะก็จะเป็น สุขมันนี้นะครับ ผมย่อเองนะครับตัวนี้ ศิลปะศาสนา การงานอาชีพก็ งอนะครับ โอเคครับทีนี้เราก็มาทำกันเลยครับผม คณิตยี่สิบ ยี่สิบตึ๊ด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 ตรงนี้ครับ ทีนี้ไทยยี่สิบห้า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมาตรงนี้ครับ เราเขียนเลขกำกับก็ได้นะครับ ถ้าอยากให้ดูง่าย ข้างบนมันปึ๊บ ต่อไปอังกฤษครับสิบสิบ
เห็นมันอยู่กับพ่อเลย
กึบ วิทย์ วิทย์นี่ห้าครับ ต่อมาสังคมครับสังคมก็สิบครับ สุขศึกษาและพละศึกษาก็สิบห้าครับ ใช่ ศิลปะสิบครับ สุดท้ายการงานห้าครับ ประมาณนี้ครับ ระบุตัวเลขลงไปก็ได้ สิบ สิบห้า สิบ จะดูง่ายมากเลย แล้วก็ห้า เรียบร้อยครับผม อย่าลืมกดซับ ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ